สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็น GoNoGuide Talk นะครับ ไม่ใช่ไดอารี่แล้ว ก็คือไม่มีวันที่หรืออะไรแล้วนะ อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง เรามาเที่ยวตุรกีเนี่ย ตุรกีมันเจ๋งยังไง ทำไมเราถึงอยากจะไป เรื่องใช้คำว่าเจ๋งนะก็ไม่ได้บอกว่าดีกว่าครั้งก่อนๆนะ ไม่ได้พูดเลยนะ แต่แค่บอกว่าให้รู้ไง เพราะว่าก่อนที่ออฟจะเกิดแรงจูงใจอะไรสักอย่างที่จะมาที่เนี่ย ออฟก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับตุรกีสักเท่าไหร่นะ ก่อนที่จะ
แล้วมันเจ๋งยังไง
ตัดสินใจมารู้อะไรบ้าง เอาเป็นว่าถามว่าตุรกีก่อนที่เราจะได้เห็นไอ้ Turkish Airlines เนี่ยคิดว่าในความรู้สึกของตัวเองแล้วคิดว่าเป็นยังไง
ก็ต้องรู้สึกน่ากลัว
เฉพาะสถานที่เที่ยวอะรู้อะไรบ้าง
โอ้ยจะไม่รู้อะไรเลย
ถ้าพูดถึงอิสตันบูลรู้ว่ามีอะไรบ้างไหม
รู้แค่ว่า ไม่รู้เลย รู้แค่ว่ามันเหมือนแบบแห้งแล้งนิดหน่อย เป็นทะเลทราย บ้านแบบเป็นตึกหินหินน่ะ ที่มันแบบไม่สวยอ่ะ เหมือนบ้านเมืองที่ไม่ได้เจริญอะไรมาก มีธรรมชาติเยอะ การเดินทางก็ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่
คนก็น่าจะพูดกับสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วเราจะเดินทางยังไง มันเป็นไปไม่ได้เลย เห็นเขาไปทัวร์กันทั้งนั้น ทัวร์ก็ถูก ทำไมเราไม่ไปทัวร์ล่ะ ทำไมต้องไปเอง แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยอีก มีข่าวก่อการร้าย มีข่าวเกี่ยวกับอิสลาม เกี่ยวข่าวอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีต่างๆ เราไม่เคยคิดว่าจะไปเลยด้วยซ้ำ
ออฟก็เลยคิดว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่รวมทั้งตัวออฟเองก่อนจะมาค้นหาข้อมูลด้วยเนี่ยก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับตุรกีมากนักแต่พอพูดถึงอิสตันบูลก็อุ้ยชื่อก็อิสลามอิสลามมันก็เหมือนกับ
ไม่ใช่ว่าเรารู้สึกไม่ดีกับอิสลาม ไม่เกี่ยวกับศาสนาอะไรเลยนะ
ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าเราพูดถึงการท่องเที่ยวนะ
บ้านเราก็มีคนอิสลามตั้งเยอะตั้งแยะ มันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาอะไรเลย เราแค่เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับข่าวที่เราได้รับมาเท่านั้นเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนา
ใช่ๆคือของจีก็จะเป็นเรื่องนั้นเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ของออฟนี่เป็นเรื่องของความเกือบจะไปที่ไหนมันต้องอยากก่อนแต่ว่าคือมันไม่เคยอยู่ในหัวไงเพราะว่าเราก็อยากไปเที่ยวแต่แบบที่ประเทศฝรั่งเพราะเราเชื่อว่า location ก็สวยใช่ไหมแล้วก็บ้านเมืองก็สวยแต่อันนี้เรายังไม่เคยคิดมาก่อนแต่ทีนี้พอมาศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยตุรกีเนี่ยเขายิ่งใหญ่นะก็ต้องขอโทษถ้าเพื่อนๆที่เป็นอิสลามแล้วฟังตอนแรกเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าไม่ได้จะพูดอะไรไม่ดีนะเราแค่ไม่เคยรู้ข้อมูลเท่านั้นเองตอนนี้เรารู้พอจะรู้บ้างแล้วเราก็เลยโอเคขึ้นเยอะพอสมควร
เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มากกว่าที่เราคิดเยอะมาก
ในอดีตนะแต่ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะก็คือจากข่าวเนี่ยบังเอิญว่าเรามาในช่วงที่เขากำลังมีปัญหากับอเมริกันพอดีเลยแล้วเราก็เลยทำให้ confirm ขึ้นอีกนิดนึงว่าตุรกีเนี่ยเป็นพี่เบิ้มคนหนึ่งของอิสลามคือเราไม่รู้ว่าเป็นพี่เบิ้มหนึ่งเดียวหรือพี่เบิ้มหนึ่งในหลายพี่เบิ้มก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่เป็นพี่เบิ้มแน่นอนถ้าโยงกลับไปที่ประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยนะเขาเคยเป็นอาณาจักรอิสลามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงหลังๆนะเพื่อนๆอาจจะได้ยินชื่อออตโตมันใช่ไหม นั่นแหละคือตุรกีในอดีตออตโตมันเนี่ยมีอาณาเขตใหญ่มากนะก็คือทางด้านเหนือเนี่ยขึ้นไปถึงนู่นเลยเวียนนาเลยเขาครอบครองประเทศฮังการีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยแล้วก็จะหลุดไปถึงเวียนนาเลยแต่บังเอิญว่าโดนยูยีนแห่งซาวอยเนี่ยจัดการซะก่อนแล้วก็ทางใต้เนี่ยก็กินคาบสมุทรอาหรับทั้งหมดเลยแล้วก็ไปถึงทวีปแอฟริกาตอนบนด้วยก็คือยิ่งใหญ่มากและทีนี้พอซูมมาถึงเมืองอิสตันบูลเนี่ยนะถ้าดูในแผนที่เนี่ยก็จะเห็นว่าอิสตันบูลเนี่ยมันมีอยู่2ฝั่งใช่ไหมก็คือฝั่งยุโรปกับฝั่งเอเชียใช่ไหมอาจจะสงสัยว่าตกลงตุรกีเนี่ยมันเป็นยุโรปเหมือนมันเป็นเอเชียกันแน่ปรากฏว่าเป็นทั้งสองอย่างเลยแต่ส่วนที่เป็นยุโรปเนี่ยมันจะอยู่แค่กระจึงหนึ่งติ่งของอิสตันบูลฝั่งยุโรปเท่านั้นเองมีบอสฟอรัสกั้นแล้วไอ้บอสฟอรัสนี่มันเจ๋งยังไงคือบอสฟอรัสเนี่ยมันเป็นทะเลที่แบบใหญ่มากนะคือหมายถึงว่าข้างบนก็ไปถึงทะเลดำข้างล่างก็คือลงไปถึงทะเลอีเจียนทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอะไรที่แถวๆนั้นก็มีหลายประเทศใช่ไหมมีอิตาลีมีกรีซมีสเปนใช่ไหมเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยที่เจ๋งก็คือถ้าประเทศไหนมันมีทะเลใหญ่ๆเนี่ยคือไม่ใช่แค่ติดทะเลเหมือนแบบว่าพัทยาภูเก็ตมันไม่ใช่นะคือมันมาผ่ากลางเลยอะนึกถึงกรุงเทพมีแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่ามันใหญ่กว่าของกรุงเทพเยอะแล้วแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยใช่ไหมเมื่อก่อนมันเคยเน่ามาก่อนใช่ไหมแล้วก็ถึงตอนนี้ไม่ค่อยเน่าแต่ว่ามันก็ไม่สวยใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือน้ำเนี่ยสวยคือเป็นสีฟ้าเลยแล้วแน่นอนว่าเมื่อมีของแบบนี้อยู่เนี่ยเขาต้องมีการเดินทางทางทะเลล่องเรือข้ามไปข้ามมานี่ก็คือไฮไลท์อย่างหนึ่งของการมาเที่ยวอิสตันบูลที่เพื่อนๆที่มาไม่กี่วันเนี่ยอาจจะไม่ได้ลองสัมผัสก็เป็นได้เพราะว่าถ้าจะไปทางเรือเนี่ยก็คือหมายว่าข้ามฝั่งไงยุโรปไปฝั่งเอเชียฝั่งเอเชียไปยุโรปหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ข้ามฝั่งกันไงเพราะเราอยู่แต่ฝั่งยุโรปใช่ไหมเที่ยวโอทาวเที่ยวซอฟกาปิฮาเกียโซเฟีย
ทับกระปึก
นั่นแหละถ้าท็อปกาปิก็คือเรียกเป็นภาษาอังกฤษไงถ้าเป็นภาษาตุรกีก็คือท็อปกาปิอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าเกิดว่ามีฝรั่งมาเรียกพระราชวังวัดพระแก้วเราวัดพระเขียวอย่างเงี้ยเราจะบอกอันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นภาษาฝรั่งเหรออันนี้เป็นภาษาอังกฤษ
บัตรปลาเขียว แล้วต่อไปเป็นท็อปกาปิอย่างเดียวก็ได้
เขาเรียกตามท้องถิ่นแบบนั้นเราก็ต้องเรียกตามท้องถิ่นแบบนั้นไปเรียกตามภาษาอังกฤษมันก็เหมือนกับฝรั่งพูดภาษาบ้านเราไม่ใช่คุณชื่ออะไรคุณชื่อณัฐนะใช่ไหมเขาอาจจะเรียกนาตาลอย่างเงี้ยยอมเลยไหม
ใช่ ถ้านาทานเฉยๆอ่ะโอเคก็คือสรุปว่าพูดถึงแต่อิสตันบูลเนี่ยมันไม่ได้เจ๋งแต่อิสตันบูลนะแต่ว่าอิสตันบูลเนี่ยคือไฮไลท์เด่นที่สุดของตุรกีอยู่แล้วเฉพาะอิสตันบูลอย่างเดียวเนี่ยพวกเราก็อยู่ฟาดไป10วันแล้วไม่นับวันไปวันกลับนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรให้เที่ยวเยอะมากเป็นจุดท่องเที่ยวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าทั้งประเทศเนี่ยมันก็ยังมีอีกนะก็คือมีซากโบราณสถานโอ้โหเสียดายที่ถ้ามันไปอยู่ในประเทศเยอรมนีนะสงสัยเขาจะสร้างใหม่หมดแล้ววะ แต่ที่บนดีว่าตุรกีมันไม่รวยไงฉะนั้นเขาก็เลยแบบว่าโบราณสถานแค่อนุรักษ์ไว้เฉยแต่ว่าไม่ได้สร้างใหม่เหมือนเยอรมนี
คือมันมีหิน มีของอะไรที่มันแบบว่าดูเหมือนจะเก่าๆอ่ะมันเหมือนเป็นเศษอะไรที่มันโดนถล่มมาเขาก็ไปวางไว้ข้างๆถนนน่ะวางไว้ก่อนคือฉันไม่มีที่โชว์ฉันก็วางแบบว่าเป็นข้างๆเก็บเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยมันเยอะซะจนมันไม่มีที่วางอ่ะ
ทีนี้คือไอ้โบราณสถานพวกนี้มันสำคัญยังไงคือว่าเขาวกไปประวัติศาสตร์จิ๊กนึงนะคือพื้นที่ที่เป็นตุรกีตอนเนี้ยสมัยอดีตกาลเลยเนี่ยเคยเป็นที่ตั้งเมืองของพวกกรีกมาก่อนพวกกรีกเนี่ยคล้ายๆกับกรีซใช่ไหมคือกรีซกับกรีกมันก็คือเจ้าเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ากรีกมันเป็นอาณาจักรโบราณในประเทศกรีซไงซึ่งประเทศมันอยู่ใกล้กันไงมีการข้ามทะเลมาตั้งเมืองที่แถบเมืองในตุรกีนี่แหละฉะนั้นไอ้พวกซากโบราณสถานทั้งหลายเนี่ยคือเมืองในอดีตของพวกกรีกเราอาจจะเคยได้ยินเพอร์กามอน ทรอย เอฟิซุส หรืออะไรพวกเนี้ยตุรกีมีอิสตันบูลและมีโบราณสถานและใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงคืออีก2อย่างที่แน่ๆเลยก็คือตุรกีเนี่ยติดทะเลถึง4ทะเลด้วยกันคือบอกว่าประเทศเราก็ติดทะเลมันทะเลคนละอย่างกันมันไม่เหมือนกันอยากจะลองดูทะเลของประเทศอื่นเขาบ้างคือพูดนี่ไม่ใช่ว่าเรามาทะเลตุรกีแล้วไม่ไปทะเลไทยนะเนี่ยเดี๋ยวกลับจากทริปเนี่ยเราก็ไปทะเลไทยอีกติดทะเลดำข้างบนใช่ไหมทางด้านซ้ายกลางเนี่ยนะก็เป็นทะเลมามาร่าที่อยู่ใกล้อิสตันบูลเนี่ยเราจะไปเที่ยวเกาะปรินซ์ไอแลนด์แล้วก็จะแวะเมืองตามช่องแคบบอสฟอรัสเนี่ยที่มันมีปราสาทนึกถึงท่อตรงกลางเสร็จแล้วก็ไปจึ๊ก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 อย่างเงี้ยเมืองอื่นๆที่นอกเหนือจากอิสตันบูลเนี่ยก็จะมีเมืองอิสเมียที่อยู่ติดทะเลอีเจียนเฟทิเยที่อยู่ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเมืองอันทันยาก็เมดิเตอร์เรเนียนเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยมันก็ไปถึงประเทศกรีซอิตาลีสเปนเลยใช่ไหมล่ะนี่คือที่มันติดทะเลแล้วก็มันมีโบราณสถานอยู่ริมทะเลด้วยนะแล้วก็พอเราวกจากพวกทะเลขึ้นไปเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อคัปปาโดเกียใช่ไหมคัปปาโดเกียเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของพวกมนุษย์ถ้ำมาก่อนมันเป็นภูเขาหินที่มันแบบไม่น่าเชื่อมันเหมือนเราอยู่ดาวอังคารน่ะคือมันเป็นที่อยู่ของพวกฮิตไทมาก่อนในสมัยโบราณเราใช้เวลากันถึง5วันเลยสำหรับคัปปาโดเกียซึ่งมันเจ๋งยังไงนี่คงต้องบรรยายอีกเยอะมากอันนี้ก็คือตุรกีแบบพรีวิวนะในความคิดของเราเนี่ยคือเราจะตัดสินใจจะใช้เวลากับที่นี่ถึง30วัน30วันนี่รวมไปกลับไปแล้วนะอ๋อลืมปามุคคาเล่อีกอันนึงปราสาทปุยฝ้ายอย่างเงี้ยทะเลสาบที่ขาวโพลนดูแล้วเหมือนมีแต่เกลือหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีโบราณสถานอยู่ใกล้ๆปามุคคาเล่อีกนะมันเป็นอะไรที่ต้องบรรยายด้วยภาพแต่ว่าที่ออฟเล่าให้ฟังก็คือออฟเล่าสิ่งที่ทำให้ออฟตัดสินใจมาตุรกีถ้ามีแต่อิสตันบูลเนี่ยออฟอาจจะคิดแล้วคิดอีกนะว่าจะอยู่สักกี่วันดีแต่ว่าพอมีพวกหลังๆที่พูดถึงมาปุ๊บตัดสินใจเลยอยู่เต็ม max เพราะว่าคนไทยจะได้วีซ่าอยู่30วันใช่ไหมอยู่เต็ม max เลยจริงๆแล้วเราอยากไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะแต่ว่าเวลาวีซ่ามันมีแค่นี้ก็โอเคก็เอาแค่นี้เท่าที่เขามีให้
ที่ทำท่าไม่ตื่นเต้นเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกนะแต่มันเหนื่อย
มันเหนื่อยอันนี้คืออัน
แล้วมันตื่นเช้ามันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ค่อยมี power ในการนำเสนอสักเท่าไหร่ <laughs> เข้าใจไหม
งั้นก็ต่ออีกนิดนึงคือGoNoGuide Talk คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดสิ่งไม่ดีไปก่อนแล้วค่อยพูดสิ่งดีทีหลังใช่ไหมแต่อันนี้เราก็สลับข้างกันสิ่งดีก่อนให้เพื่อนๆเคิร์มก่อนแล้วเราก็พูดสิ่งไม่ดีบ้าง สำหรับตุรกีก็คืออ๋อเดี๋ยวขอสิ่งดีเพิ่มอีกนิดนึงสิ่งดีของตุรกีอีกก็คือความถูกโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางอย่างเช่นเดินทางในเมืองอิสตันบูลอย่างเงี้ยค่าเดินทางโคตรถูกเลยเชื่อไหมว่า2วันที่ผ่านมาเนี่ยใช้ค่าเดินทางยังไม่ถึง100เลยต่อคนนะถือว่าถูกมากแต่สิ่งที่ไม่ดีก็คืออันดับแรกเลยคือการเดินทางระหว่างเมืองเนี่ยเราต้องนั่งแต่รถบัสว่ะไม่มีรถไฟทั่วประเทศเหมือนกับเยอรมนีพวกเราก็กังวลนิดนึงว่ามันจะลำบากหรืออะไรยังไงบ้างแต่พวกเราก็จะไปลองมาให้ดูนะสิ่งไม่ดีอย่างหนึ่งคือเรามาผิดช่วงไปหน่อยเรานึกว่ามาช่วงเดือน8ไปปลายเดือนแล้วด้วยนะมันจะแบบเย็นๆแล้วไงกำลังดีอ่ะไม่หนาวมากไม่ร้อนมากหรือไม่ฝนตกมากหรืออะไรปรากฏว่าผิดคาดเลยก็คือร้อนมากโดยเฉพาะว่าที่เราจะลงไปเมืองล่างๆเนี่ยนะที่ต่อจากอิสตันบูลเนี่ยร้อนกว่าอิสตันบูลอีกเราก็ไม่รู้ว่าจะผลจะเป็นยังไงบ้างก็เลยแนะนำว่าถ้ามาก็คงต้องมาสักเดือน9เดือน10อะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะแล้วก็บ้านเมืองเขาอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนกับพวกยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเขาจะเด่นเรื่องที่เที่ยวมากกว่าแต่ถ้ายุโรปเนี่ยก็จะเด่นเรื่องแบบว่าเมืองใช่ไหมแล้วก็สิ่งก่อสร้างที่จากฝีมือมนุษย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมปราสาทหรืออะไรพวกเนี้ยที่เด่นของยุโรปแต่ว่าของตุรกีมันจะประมาณว่าของธรรมชาติหรือว่าของไอ้ที่มันมีมาแต่โบราณโบราณอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่บ้านเมืองปัจจุบันอาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นไงก็แลกมาด้วยความถูกแล้วก็คิดว่าครั้งเนี้ยถึงจะอยู่30วันก็คงจ่ายอย่างมากก็ไม่เกิน 90,000 หรอกจบทริปแล้วเดี๋ยวมาคำนวณอีกทีหนึ่งว่าใช้ไปเท่าไหร่ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามวิดีโอนี้แล้วก็รอบนี้เราไม่ได้ถ่ายเป็นไดอารี่เหมือนรอบที่แล้วนะเพราะว่าอาจจะเผลอบ่นมากไปหน่อยก็อันนี้จะเป็นการจับประเด็นแทนนะว่าเราจะพูดอยากพูดหัวข้ออะไรก็จะมาพูดเป็นGoNoGuide Talk นี้แทนวันนี้ขอบคุณมากครับ